เขียนจดหมาย การเขียนจ่าหน้าซองจดหมาย ข้อควรปฏิบัติและมารยาทในการเขียนจดหมาย ในการเขียนจดหมายมีข้อควรปฏิบัติและมีมารยาทดังนี้ 1. เลือกกระดาษเขียนจดหมายและซองที่เหมาะสม สีไม่ฉูดฉาดและสะอาด 2. เขียนให้ถูกรูปแบบของการเขียนจดหมายแต่ละประเภท 3. ใช้คำและภาษาที่ถูกต้องเหมาะสมกับบุคคล 4. เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย มีระเบียบและสะอาด 5. ถ้าต้องส่งจดหมายทางไปรษณีย์ ต้องจ่าหน้าซองให้ชัดเจน เขียนรหัสไปรษณีย์ด้วยเลขอาราบิก ติดแสตมป์ให้ตรงตามราคาที่กำหนด และนำส่งตู้ไปรษณีย์ให้ตรงช่อง อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนหน้าซองจดหมายที่ส่งด้วยตนเองนะคะ ก็คือเรายื่นให้กับมือเลยโดยไม่ต้องผ่านบุรุษไปรษณีย์ อันนี้จะเป็นการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายถึงคุณครูประจำชั้นนะคะ เราก็จะเขียนว่า เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 ตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายที่ส่งทางไปรษณีย์ นักเรียนจะเห็นนะคะว่ามุมบนซ้ายมือเนี่ยนะคะ จะเป็นชื่อที่อยู่ผู้ฝาก ส่วนตรงกลางด้านล่างนะคะ จะเป็นชื่อและที่อยู่ผู้รับ มุมขวาบนจะเป็นที่ผนึกดวงตราไปรษณียากร ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ เราสามารถจัดซื้อนะคะได้ที่ไปรษณีย์ไทยนั่นเองค่ะเรามาดูชื่อและที่อยู่ผู้ฝากกันก่อนนะคะ ชื่อและที่อยู่ผู้ฝากนะคะ ก็คือ เขียนชื่อนามสกุลของเรานะคะ ก็คือเราเป็นคนเขียนเราก็ต้องเขียนชื่อเราลงไปนะคะ บ้านเลขที่ ซอย ถนน ตำบล อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ของจังหวัดที่เราอยู่นะคะ ต้องเขียนเป็นเลขอาราบิกนะคะ และที่สำคัญในปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าใส่เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยก็จะเป็นการง่ายต่อการติดต่อนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อและที่อยู่ผู้รับ ให้นักเรียนใส่ชื่อนามสกุลของคนที่เราต้องการส่งจดหมายถึง ตามด้วยบ้านเลขที่ ซอย ถนน ตำบล อำเภอ จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ อย่าลืมนะคะว่าตัวเลขที่อยู่จ่าหน้าซองต้องเขียนเป็นตัวเลขอาราบิกค่ะ